สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทำยาลูกกลอนฟ้าทะลายโจรจ้ะ อันนี้ค่ะส่วนประกอบหลักของเราก็มีฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรของเราผึ่งลมจ้ะ ห้ามผึ่งแดด ห้ามตากแดดนะจ๊ะ ผึ่งลม ผึ่งลมให้แห้ง จะกี่วันเราก็ต้องผึ่งไว้อย่างนั้นละจ้ะ ผึ่งลมให้แห้งเนาะ แล้วก็มีมะขามเปียก อันนี้ส่วนประกอบ เกลือ เกลือนี่บางเจ้าก็จะใส่บางเจ้าก็ไม่ใส่เด้อค่ะ อันนี้เป็นสูตรพื้นบ้าน สูตรใครสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ บางก็มีหลายสูตรเด้อจ้ะเด้อ มีหลายสูตรค่ะ แล้วก็มีน้ำผึ้งจ้ะ น้ำผึ้งเราก็จากเซเว่นจ้ะ นี่ก็อุปกรณ์ อันนี้ตำไปแล้วนิดหน่อยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวดูกันต่อไปเนาะจ้ะว่าสิใช้ปริมาณเท่าใดเนาะ ก็บ่มีปริมาณตายโตเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่างนี้แหละจ้ะ สมุนไพรพื้นบ้านเฮาเนาะ บ่มีสูตรตายตัวหรอกจ้ะว่าใส่เท่านั้นเท่านี้อะไรแบบนี้เนี่ยจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดไว้ใช้เองในครัวเรือนเนาะ ไว้ใช้ไว้กินในครัวเรือนของเราเองจ้ะ เพราะช่วงนี้หาซื้อฟ้าทะลายโจรแบบแคปซูลนะจ๊ะ มันก็จะแพงหน่อยเนาะ เราก็พอมีต้นติดบ้านเล็กน้อยแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอามาทำเป็นลูกกลอนไว้ค่ะ มันกินง่ายเนาะ กินง่ายกว่าแบบ แบบต้มแบบชงอะ แบบชงขมมากจ้ะ ก็เลยทำแบบแคปซูล เอ้ย ทำแบบลูกกลอนเนี่ยจ้ะ ก็จะได้กินง่ายหน่อย อ่า เดี๋ยวที่ลงมือตำ ตำอันนี้ก่อนด้วยจ้ะ ขั้นแรกก็ตำอันนี้ให้ละเอียดก่อนจ้ะในขณะที่เราตำนี่ก็จะมีอันฝุ่นเนาะ เป็นฝุ่นขมๆมาพี่น้อง จะเป็นฝุ่นปลิวขึ้นมา ก็จะขมคอหน่อยเนาะ แต่ก็บ่เป็นอันตรายอย่างดอกค่ะ เมื่อเราตำละเอียดแล้วเนาะ ตำละเอียดเสร็จแล้วจ้ะ ทีนี้ก็จะมาปรุง ก็ต้องใส่อันนี้ก่อนจ้ะ ใส่มะขามเปียกก่อนเนาะ ใส่มะขามเปียกแล้วก็จะตำต่อ นี่จ้ะ ใส่มะขามเปียก แล้วก็ค่อยเติมเกลือนิดหน่อย เนี่ยจะเมื่อเราปรุงเสร็จแล้วเราก็ตำตำอีกค่ะ ตำให้เข้ากัน เดี๋ยว นี่จ้ะเติมมะขามแล้วเราก็มาเติม น้ำผึ้งจ้ะ ทีนี้ก็คนคนให้เข้ากันค่ะ เวลาตำนี่เนี่ยเราต้องตำให้ละเอียดนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราตำไม่ละเอียดมันสิเป็นเสี้ยนค่ะ เป็นเสี้ยนแล้วเวลาเราปั้นมันก็จะไม่ค่อยเนียนเนาะ มะขามเปียกเราก็ ถ้าเราจะซื้อมาจากตลาดเราก็ต้องดูเจ้าที่ ต้องมั่นใจว่าเป็นเจ้าที่เขาบ่ได้ผสมน้ำส้มสายชูเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นเจ้าที่เขาผสมน้ำส้มสายชูนะมันจะ มันจะเปียกมันจะแฉะเด้อค่ะเด้อ ถ้าบางเจ้านะจ๊ะบางเจ้าเขาผสมน้ำส้มสายชูแล้วเขาก็ปั้นเป็นก้อนนะเนาะมะขามเปียกอาจจะ อันนี้เดินนิดนะ นี่แหละจ้ะวัตถุดิบที่เราใช้ก็แค่อย่างมะขามอย่างเงี้ยจ้ะก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับสุขภาพของเราเนาะก็มีประโยชน์ด้วย คือเวลาปรุงเราต้องค่อยๆปรุง มะขามเปียกก็ค่อยๆใส่จ้ะ อ่าน้ำผึ้งเนี้ยก็ค่อยๆใส่อย่าเพิ่งใส่เยอะทีเดียวนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าแฉะแล้วถ้าเราไม่มีไม่มีผงฟ้าทะลายโจรเยอะๆแบบนี้เนาะหลายๆแบบนี้นะ มันก็จะไม่มีตัวที่จะมาทำให้มันแห้ง ถ้ามันแฉะ แก้ไม่ได้แก้ยากแต่ถ้ามัน แห้งอย่างเงี้ยเราก็เติมน้ำผึ้งได้จ้ะ เราก็มาทดสอบดูว่าพอจะปั้นเป็นก้อนได้หรือยัง เนี่ยจ้ะ เราก็ทดสอบลองจับดู นี่ลองจับว่าเป็นก้อนหรือยังปั้นได้หรือยังเนาะ พอตำเสร็จแล้วเนาะเราก็มากวาดค่ะ กวาดรวมให้เป็นก้อนก่อนเนาะ เนี่ยจ้ะ กวาดเป็นก้อนอันนี้ก็ทดลองจับ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้มือล้างสะอาดแล้วจ้ะแต่ว่าดำหน่อยเพราะว่าเราจับอันนี้เนาะ จับฟ้าทะลายโจรนี่จ้ะเราก็มาทดลองปั้นดู นี่จ้ะทดลองปั้นนี่จะเป็นก้อน นี่จ้ะก็จะเป็นก้อน แต่ละก้อนก็ไม่ต้องปั้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ส่ำเม็ดถั่วเขียวเนี่ยนะลูก เนี่ยค่ะ เท่าเม็ดถั่วเขียวเนาะ เนี่ย ต่อมาก็มาถึงขั้นตอนการปั้นนะจ๊ะ การปั้นของเราก็เนี่ยจ้ะ ใช้มือเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาปั้น เท่าเมล็ดถั่วเขียวจ้ะ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ไม่ว่ากันจ้ะ แล้วก็ไปผึ่งแดด ผึ่งแดดไว้ให้แห้งจ้ะ ก็เก็บไว้ ใส่ขวดใส่โหลไว้จะดี อ่ามาที่นี่ก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละจ้า ฟ้าทะลายโจรปั้นลูกกลอนของเราเนาะ อ่าถ้าเราปั้นได้เม็ดใหญ่เราก็ลดปริมาณการกินลงจ้ะ จากสี่เม็ดสิบถึงสิบเม็ดอะไรอย่างนี้แล้วก็ครั้งละ อ่า ห้าเม็ดหกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อยู่ที่ปริมาณของเม็ด เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเม็ดใหญ่อยู่เลยเนาะ <laughs> ถือว่าเม็ดใหญ่อยู่จ้ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็ผึ่งลมให้แห้ง ก็เก็บไว้กินนานๆจ้ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะ